ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ lifestyle by somsa จะมาแชร์เทคนิควิธีทำปลาทูนะคะ หมายถึงเนื้อปลาทูค่ะ เวลาเราจะเอาขี้เอาอะไรมันนะคะออก เนี่ยค่ะบึ๊บโอ๊ย ตัวนี้ปลาสดมากค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะทำขี้ออกนะคะ เนี่ย ล้วงขี้ปลานะคะ ทำยังไง แล้วก็ ขอดเกล็ดปลานะคะ เนี่ยค่ะ ขอดเกล็ดปลานะคะ ช่างซ่าจะมาสาธิตให้ดูนะคะ อันนี้คือเทคนิคของช่างซ่านะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ปลากระบอกตัวใหญ่ไหมคะ เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ปลากระบอกไซส์ใหญ่ มาค่ะช่างซ่าจะพาทำนะคะ ว่าช่างซ่าจะทำยังไงบึ๊บ มาค่ะ อันแรกๆก็เตรียมจาน เนี่ยค่ะ ทำอย่างนี้นะคะ ปลาทูนะคะ จับที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะล้วงไส้ตรงนี้ออกนะคะ เขาจะทำง่ายมากค่ะ วิธีทำขี้ปลาทูนะคะ
อันนี้เรา
ทำแล้วก็ไปล้าง ล้างแล้วก็แช่เกลือ หรือจะทำปลาทู หรือจะเข้าไปตู้ฟิตเป็นปลาทูต้มยำก็ได้ค่ะ นี่คือวิธีพอได้ปลาทูมาเราก็จะทำความสะอาดแล้วเข้าตู้เย็นนะคะ เอาขี้ออกแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ จะทำปลาทูหรือจะพร่าอะไรก็สามารถทำได้ค่ะเนี่ยออกมาเป็นกระจุกเลยนะคะล้วงเหงือกนะคะ ล้วงเหงือก ที่ทำปลาทูแสนง่ายนะคะ ล้วงเหงือกเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ ต้นชาอาจจะ ทำ แรงไปค่ะถุงมือมันไม่มี นึกภาพออกไหมคะเวลาล้วงอันนี้ช่างชาทำให้ดูนะคะแต่ถ้าสมมุติว่ามีถุงมือ เนี่ยค่ะมันก็จะออกมาอย่างนี้นะคะ แต่ถ้ามีถุงมือก็ จะไม่ง้างเยอะขนาดนี้นะคะ เพราะว่าถุงมือมันจะเป็นนิ้วมือเข้าไปแต่อันนี้มันเป็นปุ้มเข้าไปมันอันนี้นะคะอันนี้สั้นๆสาธิตเฉยๆค่ะ ที่จริงใส่ถุงมือเอานะคะ เนี่ยค่ะก็จะออกมาแบบ นี้ ค่ะ เห็นไหมล่ะคะง่ายเนาะ ปลาทูโลนึงก็แป๊บเดียวเห็นไหมคะ ล้วงแค่เหงือกเขานะคะ แล้วก็ไปล้างจะไปแช่เกลือจะไปนึ่งก็ต้มยำก็ได้ค่ะเห็นไหม ออกมา นี่ เห็นไหมล่ะคะออกมาหมดเลย โอ้ไปทางโน้นแล้วไม่เป็นไรค่ะ เห็นไหมคะ ปลาสดค่ะ เห็นไหมคะ เทคนิคไม่ยากใช่ไหมคะ เนี่ยดึงออกมาเลยค่ะเห็นไหม เสร็จแล้วเราก็นำไปล้างเห็นไหมคะ แล้วก็ ปลากระบอกนะคะ ปลากระบอกไซส์นี้เราจะ ใช้ช้อนนะคะ ช่างชาติจะใช้ช้อน เห็นไหมคะเนี่ย ช่างชาติจะใช้ช้อน เนี่ยค่ะ ใช้ช้อนก็ได้นะคะ ช้อนขอดเกล็ดนะช่างชาติใช้ช้อน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะใช้ช้อนแป๊บเดียวเลยทีเนี้ยนะคะ แต่ตัวนี้ต้องผ่านะคะดึงเหงือกไม่ออกนะคะตัวเนี้ยต้องผ่านะคะ แต่วิสอนวิธีขอดเกล็ดนะคะเนี่ย เทคนิค2วิธีนะคะ หรือจะมีที่ขูดไอ้นี้ก็ได้ค่ะขูดมะละกอเนี่ยค่ะ ขูดมะละกอก็ง่ายนะคะถ้าเราไม่มีอะไรก็เอาที่ขูดมะละกอนะคะ เห็นไหมล่ะคะ ขูดมะละกอ มี2อย่างเอาใช้ช้อนกับที่ขูดมะละกอนะคะถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ขอดเกล็ดปลา เนี่ยค่ะ ก็จะง่าย แล้วแต่อุปกรณ์ที่เราสะดวก ไม่ต้องใช้มีดนะคะ อันนี้ช่างซ่าขอดเกล็ดช่างซ่าไม่ใช้มีดสักทีค่ะ เนี่ยเห็นไหมล่ะคะ หมดเลยเกลี้ยงเลยแป๊บเดียว ง่ายๆนะคะแล้วก็ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยเลยอันนี้วิธีของที่ขูด มืดไปปะ อันนี้ที่ขูด ที่ขูดมาไอ อันนี้ ขูดมาไอ มะละกอ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อันนี้ใช้ช้อนมี2วิธีนะคะใช้ช้อนก็ได้นะคะ เห็นไหมล่ะคะ ใช้ช้อน1วิธี แล้วก็ใช้ ที่ขูดมะพร้าว ที่ขูดไอ้นี่ที่ขูดมะละกอโทษทีค่ะ เนี่ยค่ะ ง่ายเห็นไหมคะ เนี่ย5 นาทีนะคะเราไม่ได้เซียนหรอกค่ะแต่ว่าทีนี้เราก็หาวิธีช่วยคุณแม่บ้านนะคะ เห็นไหมคะออกง่าย2วิธีนะคะมีช้อนกับที่ขูดมะละกอนะคะ แล้วก็ล้วงไส้ปลาทู ล้วงไส้ปลาทูใส่ถุงมือนะคะถ้าถุงมือมันจะเป็นนิ้วมันแหย่เข้าไปจะไม่ได้เลอะเหมือนช่างซ่านะคะช่างซ่าทำคลิปนี้ช่างซ่าไม่มีถุงมือก็เลยใช้ถุงสวมเวลาเราแหย่เข้าไปคือถุงมันจะเข้าไปด้วยมันก็เลยทำให้เหมือนแผลไม่สวยที่จริงถ้าใส่ถุงมืออะถุงมือนะคะ แหย่เข้าไปมือเรานิ้วเดียวอ่ะแล้วก็ลากออกมาอย่างเงี้ย เห็นไหมคะเขาจะได้ท้องเขาไม่แตกแล้วก็จะสวยค่ะ นะคะ นี่ แล้วก็ นี่คือขี้ปลาทูเราจะไปทำไตปลาหรืออะไรก็อีกเรื่องนึงค่ะแต่มาสอนวิธีทำปลานะคะ ขอบคุณมากค่ะ lifestyle by somsa มาแชร์ไอเดียค่ะ